ดอกจันดอกจันรายงานการจัดสร้างและความสำคัญของเหรียญโสฬสหลวงพ่อวัดเขาตะเคราจังหวัดเพชรบุรีพศศาลา สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ดอกจัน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 หนึ่งความเป็นมาดอกจันดอกจันเหรียญโสฬสหลวงพ่อวัดเขาตะเคราจังหวัดเพชรบุรีจัดสร้างขึ้นในปีพศศาลา สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม โดยเป็นเหรียญที่มีพิธีพุทธาภิเษกในวันเสาร์ห้าแรมห้าค่ำเดือนห้าซึ่งถือเป็นฤกษ์มงคลที่หายากยิ่ง การปลุกเสกเหรียญนี้ดำเนินการโดยหลวงพ่อฤาษีลิงดำ พระอาจารย์ผู้มีชื่อเสียงด้านวิทยาคม ดอกจันดอกจันสอง ความหมายของคำว่า โสฬส ดอกจันดอกจัน คำว่า โสฬส หมายถึง สิบหก ซึ่งหากนับจำนวนองค์พระที่ปรากฏบนเหรียญ จะพบว่ามีทั้งหมด สิบหก องค์พอดี ดอกจันดอกจันสาม ความหมายในบริบทต่างๆ ดอกจันดอกจัน คำว่า โสฬส มีความหมายที่แตกต่างกันในบริบทต่างๆ ดังนี้ ดอกจันดอกจันด้านคาถาดอกจันดอกจัน โสฬสหมายถึงคาถาพระเจ้า สิบหก พระองค์ซึ่งเป็นคาถาที่สำคัญในพิธีกรรมทางพุทธศาสนา ดอกจันดอกจันด้านพรหมโลกดอกจันดอกจัน โสฬสหมายถึงรูปพรหมสิบหก ชั้นหรือที่เรียกว่า โสฬสพรหม โดยเฉพาะชั้นอกนิฏฐาพรหมซึ่งเป็นพรหมโลกชั้นที่ สิบหก อันเป็นที่อยู่ของท้าวสหัมบดีพรหมผู้ซึ่งได้อาราธนาพระพุทธเจ้าให้แสดงธรรมเมื่อครั้งตรัสรู้ใหม่ๆคำอาราธนาธรรมที่เริ่มต้นด้วยคำว่า พรหมาจอโลกาและอื่นๆ มีที่มาจากเรื่องราวนี้ ดอกจันดอกจันด้านยันดอกจันดอกจัน โสฬสยังหมายถึง ยันอริยสัจโสฬสซึ่งเป็นยันที่มีลักษณะเป็นตารางสี่เหลี่ยมสี่ช่องสี่แถวรวมกันได้ สิบหก ช่องในแต่ละช่องจะมีตัวเลข หนึ่งถึงสิบหก โดยเมื่อนำตัวเลขในแต่ละแถวมารวมกัน จะได้ผลลัพธ์เท่ากับ สามสิบสี่ ทุกแถวซึ่งตัวเลขในตารางเป็นดังนี้ อัญประกาศเดี่ยวเปิดอัญประกาศเดี่ยวเปิดอัญประกาศเดี่ยวเปิด สิบหก เก้า สี่ ห้า สาม หก สิบห้า สิบ สิบสาม สิบสอง หนึ่ง แปด สอง เจ็ด สิบสี่ สิบเอ็ด อัญประกาศเดี่ยวเปิดอัญประกาศเดี่ยวเปิดอัญประกาศเดี่ยวเปิด สี่ พิธีกรรมและการปลุกเสก เหรียญโสฬสหลวงพ่อวัดเขาตะเคราได้รับการปลุกเสกในพิธีกรรมที่จัดขึ้นอย่างเข้มขลัง โดยมีการนิมนต์หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ซึ่งเป็นพระอาจารย์ที่มีชื่อเสียงในด้านวิทยาคม มาทำการปลุกเสกเพื่อเพิ่มความศักดิ์สิทธิ์ให้แก่เหรียญ ห้า สรุปเหรียญโสฬสหลวงพ่อวัดเขาตะเคราถือเป็นวัตถุมงคลที่มีความสำคัญทางด้านศาสนาและประเพณี พิธีการสร้างเหรียญนี้ดำเนินการด้วยความระมัดระวังและพิถีพิถันในทุกขั้นตอน ทำให้เหรียญโสฬสมีความศักดิ์สิทธิ์และทรงคุณค่าอย่างยิ่ง ทั้งในแง่ของความหมายทางศาสนาและความเชื่อของผู้ศรัทธา